วันนี้วันที่หนึ่งกุมภาครับ อากาศเริ่มร้อนแล้วครับ วันหวยออก ท่านใดที่โชคดีก็มาซื้อสูตรน้ำส้มไปนะประกอบอาชีพนะครับผม อากาศเริ่มร้อนแล้วครับวันนี้แปดร้อยแก้ว ทดสอบดูครับ อากาศร้อนประมาณนี้แปดร้อยแก้วจะผ่านไหมครับ มีนากุมภากุมภามีนาเมษา พฤษภานะครับ อากาศยังร้อนยังต่อได้ถึงแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดลัง สิบสองลังนะครับ ถึงสิบห้าลังนะครับ ยอด จะขยับขึ้นเรื่อยๆครับ วันนี้อากาศเริ่มร้อนยักหน่อยแล้วครับ แปดร้อยแก้วน่าจะ ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ผมคิดว่า ไม่หมดก็เหลือน้อยแล้วครับผม แต่นัดที่แล้ว จัดไปเจ็ดร้อยแก้วครับผมวันนี้เพิ่มไปอีกหนึ่งร้อยแก้ว อากาศเริ่มร้อนแล้วครับ เริ่มขยับแล้วครับผม พร้อมออกตลาดครับผมวันนี้ หลังจากทำส่งให้ลูกค้าไปเรียบร้อยแล้ว เหลือของเจ้าของไปขายเองครับ ตลาดมีเยอะแยะครับผม สามกิโลสี่กิโลนัดหนึ่งร้อยกิโลห้าสิบกิโลสามสิบกิโลยี่สิบกิโลสิบห้ากิโลนัดหนึ่งครับผม แบ่งกันไปขายเลยครับผม ไม่ต้องกลัวครับ ลูกค้า เยอะแยะครับผมตลาดสามกิโลหนึ่งสามกิโลก็นัดหนึ่ง ห้ากิโลก็มีอีกหนึ่งนัด เดี๋ยวนี้ตลาดเกลื่อนกลาดเลยครับผม ไม่ต้องแย่งกันขายครับได้ขายกันทุกคนเลยครับ สวัสดีครับผม